ลิ้นได้รสก็เอา ก็น่าตามรสตาม ผัสสะของลิ้นมันเลย นี่มันเกิดตัณหานี่ เพราะตัณหา ตัณหาทำให้เกิดอุปาทานจิตก็ไปยึดเอาสิ่งเหล่านี้ มายึดกับอุปาทานนี่ เป็นปัจจัยให้เกิดภพ คือภาวะความเป็นขึ้น ความเกิดขึ้นหรือโลก ภาวะเป็นปัจจัย ให้เกิด ชาติคือความเกิดมาแล้ว ภพเป็นปัจจัยให้เกิดชาติ เรามีที่เกิดก็เกิดได้สิ ชาติเป็นปัจจัยให้เกิด มาเกิดมาแล้วก็ชราพยาธิ มาเกิดมาแล้วมันก็มีความแก่ มีความเจ็บ แล้วมันก็มีความตาย แล้วมันก็มีความเสียใจโศกะปริเทวะ มีความคับแคบใจแห้งใจ มี11อย่าง นี่ มันก่อ เป็นลูกโซ่เกี่ยวโยงกันมา อันนี้ความฉลาด ของการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ตรัสรู้ทุกข์เพราะว่าความเกิดนี่เป็นทุกข์ เพราะทุกข์ที่ต้องแก่ ทุกข์ที่ต้องเจ็บ ทุกข์ที่ต้องตาย ที่พระองค์ก่อนที่จะหนีออกบวช พระองค์มาคิดคำนึงถึงเรื่องนี้ที่เห็นว่า พระนางพิมพาประสูติพระโอรสออกมา ก็ได้เห็นได้ดูอยู่ ว่ามันไม่น่าดู มันสกปรกมันเลอะเทอะ มันน่าทุเรศ อันนี้ก็พระองค์ก็มีความในใจว่า มันมีเกิดได้ มันจะมีไหมมันก็ต้องมีไม่เกิดได้ ไม่ต้องเกิด เพราะว่าที่มันมีแสงมีสว่างแล้วก็มีคู่ก็คือความมืด มีร้อนก็มีคู่ก็คือความหนาว อันนี้มันมีเกิดก็ต้องมีคู่กับสิ่งที่มันไม่ต้องเกิด มันติดตรงนี้เหรอ ให้พระองค์ก็คิดว่าจะทำอย่างไร ที่ไม่ให้ต้องเกิด ที่ไม่ให้เกิด ของกันว่าอันนี้ ถ้ายังเป็นผู้ครองเรือนอยู่ ต้องหมกมุ่น อยู่ด้วย กามคุณทั้งห้าหรือรสกลิ่นเสียง ไม่มีโอกาสที่จะคิดค้นหา หรือจะทำจิตให้สงบได้ มีแต่สิ่งยั่วยวนชวนไปทางโลกี ทั้งสิ้น ต้องจึงได้คิดออกบวช เมื่อบวชแล้ว จึงได้รู้ธรรมอันนี้เมื่อตอนการตรัสรู้ อันนี้พระองค์ก็รู้เมื่อตรัสรู้แล้วก็รู้ว่า ตัดตรงไหนล่ะทั้งที่เป็นอย่างนี้ตัดให้มันขาดจะได้ ก็ต้องตัดที่ตัวตัณหา ที่พระองค์ตรัสรู้ทุกข์ แล้วก็ ตรัสรู้เรื่องเหตุที่ทุกข์มันเกิดคือตัณหาทั้งสาม พระองค์ก็นี่เป็นตัวตรัสรู้รู้ทุกข์ รู้เหตุที่ทุกข์เกิด คือตัวตัณหา พระองค์ก็ตัดตรงนี้ ฉะนั้นการที่สอนวิปัสสนาให้ ก็ให้เราตัดที่ตรงนี้ เมื่อตัดตัณหานี้ขาดได้ ไอ้ภพ เดิมที่เราจะเกิดนั้นมันก็ไม่มี เราไม่มีอุปาทาน เมื่อตัดตัณหาได้อุปาทานมันก็ดับ ความยึดถือของจิตเราก็ดับ อันเราผู้ปฏิบัติทุกคน ต้องมุ่งอยู่ที่ตัวตัณหานี่แหละ อย่าไปมุ่งที่ตัวอื่น ทุกการทุกเวลา การที่จะสงบได้หยุดได้ ก็เพราะละตัณหาทั้งสามให้ได้ กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา เราฟังแล้วอย่างนี้เราฟังพอมีความเข้าใจได้ แต่เวลาที่เรากระทำจริงมันลืมจะหมด เช่นว่า พอถูกกระทบก็โกรธจี้ โกรธจี้ไม่รู้จะดับยังไง เพราะเราไม่รู้ว่า เป็นตัณหาตัวไหน ไม่ได้นึกถึงตัวตัณหานี่ พอนึกแต่เพียงว่า มันว่าเราได้มันด่าเราได้ เราก็ด่ามันได้ นี่ ก็เป็นที่อย่างนั้น อันก็ตันเมื่อมีตัณหา ว่าออกไปทางกายทางวาจาก็เป็นกิเลสทันที เป็นกิเลส เป็นกิเลสทันที อันนี้การจะหมดกิเลสก็ต้องตัดที่ตัณหานี่ เราต้องรู้ธรรมตัวจริงมันอย่างนี้ ผู้ปฏิบัติ ไม่ใช่ว่านั่งสมาธิแล้วก็ สมาธิกันไปเรื่อย ไม่ได้นึกถึงตัวตัณหาเลย จะนั่งนาน วิภาวะตัณหามันเกิดขึ้น มันเจ็บมันปวดมันเมื่อยมันคัน มันรำคาญ หาได้ละไม่ตัวตัณหาวิภาคนั่นเป็นตัววิภาค นี่เราต้องรู้อย่างนี้ ที่เรียกว่ารู้ธรรม คือรู้ธรรมชาติที่มันเกิดขึ้น ถ้าใครรู้จักตัณหาทั้งสามได้ดีแล้ว อ่านปัญหา ของการปฏิบัติที่ใช้เร่งหน้ารุดหน้าเร็วนั้น ไม่มีปัญหาหรอก แต่ ทั่วไปแล้วมันเป็นโมหะเข้าครอบงำหมด เพราะตัวอวิชชาเรายังดับมันไม่ได้การจะดับตัวอวิชชาได้ มันต้องสร้างวิชาขึ้นมาให้ครบ ถ้าเรารู้ตัวตัณหาทั้งสามดีเมื่อไหร่ อุปาทานมันไม่มีที่จิตเมื่อจิต หมดอุปาทานความยึดถือใดๆ เช่นว่า ขันธ์ห้าเป็นเราหรืออะไรเป็นเราเป็นเขามันก็ไม่มีหมด เพราะอุปาทาน คราวนี้การเรียนความเป็นจริง เราต้องนึกถึงข้าวตัวเราเสมอ อย่าไปนึกไปข้างนอกถึงผู้อื่น แล้วก็การแก้ก็เหมือนกันอย่าคิดแก้ที่ผู้อื่น ต้องแก้ที่ตนเองทั้งสิ้น การไปแก้ผู้อื่นให้หมดกิเลสนั้น ไม่ใช่ทาง ไม่ใช่วิธี พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ แก้ผู้อื่นให้หมดกิเลส พระองค์วางวินัยวางกฎวางระเบียบไว้ ก็เพื่อเป็นการขัดเกลาเท่านั้น เพื่อว่า ให้มัน มีวินัยสำหรับบังคับกันอยู่ มันดีกว่าไม่มี ถ้าหากว่าไม่มีวินัยบังคับมันเป็นไปไม่ได้เลย ไม่มีศีลบังคับเป็นไปไม่ได้เลย จะปฏิบัติอย่างไรก็ไม่ได้ทั้งนั้น มันเสียหมดสูญหมด หาเราเรียนพยายามทำความเห็นให้มาก ในเรื่องตัณหาทั้งสาม